คุณประเดิมชัยครับเชิญ
ครับขอบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตห้าดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตในการที่จะได้อภิปราย เพื่อที่จะได้สนับสนุนในเหตุผล ของการที่ ขอปรับลด งบประมาณในมาตรา สามสิบเก้า ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายสำหรับทุนหมุนเวียน ที่ให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ ถ้าเราดูในเอกสารประกอบในมาตรา สามสิบเก้า นี้ จะเห็นว่ามีนะครับหน่วยรับงบประมาณที่เป็นกองทุน อยู่จำนวนมาก แต่มีอยู่กองทุนหนึ่งครับท่านประธานครับ ที่ได้รับงบประมาณมากที่สุด นั่นก็คือในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.สาเหตุที่ผมต้องลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับเพราะว่านะครับผมไม่ได้เป็น คณะกรรมาธิการวิสามัญ แล้วก็ไม่ได้เป็นคณะอนุกรรมาธิการที่ไปพิจารณาในส่วนของ งบประมาณนะครับในส่วนของ หน่วยงานนี้ เงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทสำหรับกองทุน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสี่จุดแปด ล้านบาทท่านประธานครับ ปีนี้งบประมาณลดลงนะครับประมาณ พันกว่าล้านบาทในส่วนของกองทุนนี้ ท่านประธานคงจำได้นะครับว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ผมได้ ลุกขึ้นมาอภิปรายในส่วนของ การใช้จ่าย ในโครงการ บัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคหรือว่าบัตรทองในปัจจุบัน ว่ามีการทุจริตการเกิดขึ้นในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งในขณะนั้น ตัวนายตัวท่านรัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงสาธารณสุขขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านอนุทินชาญวีรกุล ท่านก็ออกมายอมรับ ว่ามีการตรวจสอบแล้วว่ามีการพบการทุจริตจริง ท่านประธานครับ เมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็อ่านในข้อสังเกตของคณะกรรมการวิสามัญ ก็ไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการติดตามตรวจสอบหรือว่าสอบถามเหตุผลเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณ ว่านะครับ เป็นประโยชน์ตามที่ได้มีการขอจัดตั้งงบประมาณ งบประมาณพูดง่ายๆว่างบประมาณถึงมือพี่น้องประชาชนจริงหรือไม่ทุกเม็ดนะครับทุกบาททุกสตางค์จริงหรือไม่ จากผลที่ผมได้ติดตามนะครับหลังจากที่ได้มีการอภิปรายแล้วท่านรัฐมนตรีได้ออกมาตอบว่าจะติดตามตรวจสอบ ในขณะนี้มีการพบว่านะครับ ได้มีการทุจริต ในปีงบประมาณเพียงเพียงแค่ปีงบประมาณเดียวท่านประธานครับ เป็นความเสียหายของรัฐถึงหกร้อยกว่าล้านบาท ในส่วนของกองทุนแห่งนี้ มีบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทั้งในส่วนของคนที่เป็นบอร์ด ที่เป็นบอร์ดใหญ่นะครับท่านประธานครับ บอร์ดเขาเรียกว่าบอร์ดสปสช.มีผู้เกี่ยวข้องถึงสามคนท่านประธานครับ และในสามคนนี้ถ้าดูในข้อเท็จจริงลึกๆก็คือกลุ่มคนที่ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับนะครับการให้บริการในการดูแลรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชน สร้างกระบวนการในการเบิกจ่ายงบประมาณอันเป็นเท็จโดยการที่ไม่ได้มีการให้บริการประชาชนอย่าง นะครับแท้จริงคือพูดง่ายๆว่าประชาชนไม่ได้ไปรับบริการแต่มีการจัดทำเอกสารขอเบิกจ่ายงบประมาณ ซึ่งเป็นการตรวจสอบโดยคณะกรรมการนะครับที่นะครับหน่วยงานได้มีการจัดตั้งขึ้นมา ได้มีการสรุปเสนอไปถึง ประธานบอร์ดก็คือนะครับ ในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ความคืบหน้านะครับในเรื่องของการที่จะติดตามทวงถามในส่วนของเงินซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน ยังไม่มีความคืบหน้า การที่จะเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้นท่านประธานครับ ในการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบในส่วนของสปสช.ในกทมเขาเรียกว่า พื้นที่เขตสิบสาม จะมีคณะอนุกรรมการที่ดูแลในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีคนที่เป็นอนุอปสข นะครับหรือว่าอนุคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในเขตพื้นที่สิบสาม อีกหกคน ที่มีส่วนร่วมในการกระทำการทุจริต ในส่วนของการทำเอกสารอันเป็นเท็จ ในการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนของกองทุนนี้ ดังนั้นท่านประธานครับผมคิดว่าในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราปล่อยให้นะครับมีเหลือบในการที่จะ คอยสูบเลือดเกาะกิน นะครับโครงการที่ดีๆที่เกิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่ชื่อ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อดร.ทักษิณชินวัตร ภายใต้โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคจากวันนั้นวิวัฒนาการมาจนถึงวันนี้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์กันทั้งประเทศ แต่นะครับก็ยังมีคน อาศัยช่องทางในการที่จะไปร่วมมือในการแสวงหาประโยชน์จากการโกงกินเม็ดเงินในส่วนของงบประมาณในส่วนตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับว่าผมถึงมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับนำเรียนท่านประธานเพื่อที่จะมีการพิจารณาปรับลดในส่วนของงบประมาณนะครับเพื่อนะครับที่จะได้นำเอางบประมาณที่นะครับ ไม่สมควรที่จะต้องไปจ่าย ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงกับพี่น้องประชาชนขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ